Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แฟรี่ชนีลำแคนอยากได้ผู้ชายแมนๆแดนอีสานและรายการ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบ มาอยู่ที่ร้านตำทองหล่อค่ะ จะมาขอจิกปลาร้าเป็นตอนๆฟรีๆณสถานที่แห่งนี้ อยากจะรู้ไหมคะว่าเซเลบริตี้ภายในงานเนี่ย จะแซ่บจะนัวแค่ไหน ตามแฟรี่ไปเลยเด้อค่ะ
ถ้าเยอะดีนักน่ะเป็นยังไงล่ะชะเน งานเนี้ยขอส้มตำแล้วคงจะดีใจจุกรูละที่มีร้านอาหารอีสานไทยสไตล์โมเดิร์นตั้งอยู่กลางใจเมืองที่อาคารเดอะเทสทองหล่อ สิบเอ็ดละแต่ละเมนูนี่ก็สีสาจีจ้าแต่ไม่จูดจูดนะแจ๊ะบอกเลย เรียกว่าทั้งงานแล้วมันช่างหอมหอมตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นปลาร้าลอยมาจากไหไฮโซพระครุงจนไปแตะปลายซิลิโคนที่จมูกของแขกในงานซะสะดุ้งเฮือกันเป็นแถวแถวเอาล่ะตอนนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าละแซบบอ
ว้าวไฮโซ เจ้าของร้านอย่างพี่ตาลเนี่ยเป็นคนทานแซ่บไหมคะ
เอ่อแซ่บมากค่ะต้องเผ็ดต้องเผ็ดร้อนถึงจะทานค่ะ
เผ็ดร้อน จกปลาร้ากับเขาไหมคะ เป็นตอน
ไม่ถึงกระต่อนค่ะแต่ว่าก็มีจิ้มแล้วก็ปั้น
ๆเซิงได้ไหมคะ
เซิร์งไม่ได้แต่เต้นได้เต้นได้
Music
เออ อ่า
มาที่ไฮโซนายนี้กันบ้างครับ
วันนี้เห็นชุดแฟรี่แล้วพี่ชายรู้สึกไงบ้างคะ
เออใจกล้ามากเลย
ปกติเป็นคนทานแซ่บหรือเปล่าคะ
เป็นคนไม่ค่อยทานแซบแต่มั่นใจว่าตัวเองค่อนข้างจะแซบพอสมควร
Music
เออ
เออ
เออมันต้องอย่างงี้โอ้โหเอ้ยเอาสิ
โอ้ยตำไทยตำปูปลาร้ามาหมดทุกตำแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ตำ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 จนเหนื่อยแขกมาค่ะตำกันหลายครั้งเหลือเกิน แต่ช่วงนี้นะคะ ขอพักโฆษณาสักครู่ ว้าวไฮโซ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มาเซอกันต่อเธอคืนและจะมัวชักช้าปลาร้าค้างปีอยู่ใหญ่
สวัสดีค่ะพี่คิดคะ
สวัสดีค่ะ
พี่คิดคะปกติเป็นคนชอบทานแซ่บๆไหมคะ
ชอบมากอยู่แล้วค่ะค่ะ
ชอบมากจกปลาร้าเป็นต่อนได้เลยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไม่ไหวแต่ชอบทานเผ็ดค่ะ
ไม่ได้ อ้าวงั้นแบบนี้มีท่าแซ่บๆซีดๆของพี่คริสขอสักท่าได้ไหมคะแบบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อย่างนี้ปะเผ็ดปะ
<laughs> อ่ะอีกสักทีค่ะแต่ขอซีดดังกว่าตะกี้นี้หนึ่ง
ซีดอุ้ยได้ไหม
ซีดอุ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรคือซีดอุ้ยอันนี้คือศัพท์ใหม่หรือเปล่าเออนิดนึงค่ะลำค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เออไม่รู้
นี่นี่คืออะไรคะ
จีบไงจีบ
จีบค่ะจีบ
Music
อ่ะไปค่ะยามจนมีแต่คนเว่าใจ
จกปลาร้าอย่างเดียวละมันไม่มาละท้ายเนี่ยขอจกนมรองประดับกลิ่นข้าวปากก่อนจ้า
จกปลาร้าเป็นตอนๆได้ไหม
ใช่ได้ ขอทิชชู่ซับน้ำลายก่อน
อ๋องั้นขอทำท่าจกให้ดูได้ไหมคะ
ห้าจกแล้ว
ท่าจกอะค่ะ ขอเซิร์ฟคู่กันหน่อยละกันค่ะพี่ป๊อกค่ะ
เซิร์งยังไงอะเซิร์งยังไง
เซอร์เดาใดเดาได้เดาได้เดดีดงพ่อแม่พี่น้องค่ำคืนแห่งความมวลอิลีบัดนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วแฟรี่ลำแคนอย่าได้ผู้ชายแมนแมนแดนอีสานและชาวคณะคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนลาแล้วเด้อสวัสดีเด้อค่ะเด้อ
Bangkok Gossip กระซิบ